เอาละครับน้องๆครับใน อี พี นี้นะครับผมก็ยังเป็น อี พี ที่เกี่ยวกับการคำนวณนะครับแบบง่ายๆอยู่นะครับแต่ว่า อี พี นี้จะเป็นคำนวณแบบเงื่อนไขมีเงื่อนไขนิดนึงนะครับผมไม่ไม่ยากนะครับผมก็ถ้าเราจะใช้ในชีวิตประจำวันนะสังเกตง่ายๆเลยพวกอาจารย์ที่เขาจะทำข้อสอบเอ่อทำคะแนนสอบเนี่ยเขาก็จะใช้ตัวนี้แหละนะครับในการคำนวณเกรดให้กับพวกเรานะครับใน Excel เนาะนะครับอาจจะดูจากตัวอย่างเนาะเดี๋ยวตัวอย่างเนี่ยนะครับผมก็คือจะเป็นในตัวของ worksheet ถัดไปนะครับจากเมื่อกี้เนาะเมื่อกี้เราหาไปแล้วว่า max min เท่าไหร่หาค่า total เท่าไหร่หาค่าเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับแล้วก็หาค่า sum เท่าไหร่ทีนี้เราจะมาหาค่าเปอร์เซ็นต์นะครับเช่นตัวโจทย์เนี่ยบอกมาว่าถ้าขายสินค้านะครับได้มากกว่า ห้า ชิ้นนะครับได้มากกว่า ห้า ชิ้นเนี่ยจะได้ค่าคอมไป ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าได้น้อยกว่าขายได้น้อยกว่าก็จะได้ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเราก็จะมาเพิ่มอีกนะครับว่าไอ้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขายได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วมันคิดเป็นจำนวนมูลค่าเงินเนี่ยจำนวนเงินเท่าไหร่ด้วยนะครับเท่าไหร่ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปลองฝึกทำกันเลยเนาะนะครับเปิดมาเลยครับอยู่ที่ worksheet ที่แปดนะครับ worksheet ที่แปดค่าคอมเนาะเดี๋ยวเราจะเพิ่มอีกช่องหนึ่งก็คือจำนวนเงินนะจำนวนเงิน จำนวนเงินที่ได้นะครับโอเคนะครับมาตรงนี้เนาะค่าคอมมิชชั่นเมื่อกี้เราบอกโจทย์บอกว่าอะไรครับโจทย์บอกว่าถ้าขายได้นะครับมากกว่าห้าชิ้นนะครับชิ้นเนาะ ชิ้น จะได้ค่าคอม ค่าคอมมิชชั่นนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าน้อยกว่า ได้เท่าไหร่ลูก สอง เปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะเรามาพิจารณาดูโจทย์ก่อนนะครับพิจารณาดูโจทย์ก่อนเนาะเราพิจารณาภาษาไทยนะอ่ะทีนี้เราบอกว่าอันนี้มันจะเป็นสูตรที่เราจะใช้คำเพิ่มขึ้นมาคือสูตร if นะ if ถ้าได้มากกว่าห้าจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าน้อยกว่าได้สองนะทีเนี้ยในเนี้ยนะครับในตัวอย่างเนี้ยมันจะมีสัญลักษณ์เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็มีสูตรเพิ่มเข้ามาสูตรที่ใช้ในในนี้เราจะใช้คำว่าสูตร if นะสูตร if นะครับแล้วเราก็จะมีเครื่องหมายมากกว่าด้วยเครื่องหมายน้อยกว่าด้วยมาเพิ่มเข้ามานะครับตรงนี้เนาะนะครับอ่ะทีนี้ถ้าเราพิจารณาดูจากโจทย์เนาะถ้าพิจารณาดูจากโจทย์มันจะมีสองเงื่อนไขเนาะก็คืออะไรลูกถ้ามากกว่าห้านะครับจะเท่ากับเท่าไหร่ลูก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าน้อยกว่าห้าน้อยกว่าห้า น้อยกว่า น้อยกว่า ห้า ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะเรามาลองทำกันดูดีกว่านะครับในที่นี้นะฮะจำได้ไหมเอ่ยจาก อี พี ที่แล้ว ถ้าเราจะเขียนสูตรเราต้องใส่เครื่องหมายอะไร ใส่เครื่องหมายเท่ากับเนาะแล้วก็พิมพ์สูตรไปว่า if นะครับ if เนี่ยมันจะมีสูตรขึ้นมาให้เลยเนาะเราก็ double click เห็นนะมันจะมี pattern มาให้เราเลยนะครับให้เราเขียนนะครับว่าเนี่ย logical test คืออะไรลูก if logical test ก็คือค่าคอมยอดขายนะครับยอดขายเนาะยอดขายช่องนี้ยอดขายยอดขายมากกว่าอะไรลูกมากกว่าห้าชิ้นนะครับอ่ะอันนี้คือ ตัวเงื่อนไขเนาะเราบอกว่าถ้ายอดขายมากกว่าห้าชิ้นนะครับจะต้องได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเงื่อนไขเสร็จแล้วปุ๊บเราจะให้ใส่ลูกน้ำตาม pattern ของมันเห็นปะอ่ะ ถ้าเงื่อนไขถูกต้องนั่นก็คือถ้ามากกว่าห้าเนี่ยมันจะเขียนว่า volume if two ก็คือต้องได้อะไรลูกห้า ห้าแล้วทำอะไรเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าไม่ใช่นะครับถ้าไม่ใช่ก็คือผิดเนี่ยเงื่อนไขผิดก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใส่วงเล็บปิดด้วย enter ลูกอ่าจะได้ค่าคอมมาเท่าไหร่ลูก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เนาะนะครับอ่าทีนี้ถ้าเราบอกว่าโอ๊ย มันทำไมมันไม่ขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เราล่ะอ่าเด็กๆเรามีวิธีแปลง ศูนย์จุดศูนย์ห้า นี้ให้เป็นเปอร์เซ็นต์คือตรงไหนรู้ไหมลูกอ่าตรงที่ เมนูด้านบนหน้าแรกมันจะมีตรงเนี้ยตรงเมาส์ที่พี่ชี้อยู่เนี่ยมี สัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์อยู่ใช่ไหมฮะอ่าเราก็กดเปอร์เซ็นต์เลยลูกนี่เห็นไหมเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะอ่ะทีนี้วิธีที่เหลือเราทำไงถ้าเราจะพิมพ์ทุกช่องก็ไม่ไหวใช่ไหมอ่ะใช้วิธีของคนขี้เกียจนิดนึงนะครับ double click ตรงมุมขวาของกรอบสามเหลี่ยมกรอบสี่เหลี่ยมสีเขียวเลย นี่ไหนเรียบร้อยไหมเรียบร้อยแล้วเนาะอ่ะทีนี้มาอีกช่องนึงบอกว่าเอาลองดูซิอียอดขายค่าคอมเนี่ย เนี่ยยอดขายค่าคอมเนี่ยถ้าเราขายได้เก้าชิ้นได้ค่าคอม ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเจ็ดชิ้นก็ได้ค่าคอม ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ทีเนี้ยเก้าชิ้นกับเจ็ดชิ้นค่าคอม ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันแต่จากยอดขายจากจำนวนที่ยอดขายนะจำนวนเงินมันจะไม่เท่ากันอ่าจำนวนเงินมันจะไม่เท่ากันอ่ะเราจะคำนวณยังไงลูกจะคำนวณยังไงอ่ะเราก็จะใส่ if เหมือนเดิมหนูจำสูตรได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเนี้ยพี่ก๊อปสูตรไว้ให้ก่อน ก๊อปสูตรไว้ให้นะครับ enter เนาะ ก๊อปสูตรไว้ให้อ่ะ ดีนะลูกนะอ่ะใช้สูตรนี้นะจำสูตรนี้ให้ดีนะพี่ก็ขี้เกียจอีกแหละพี่ก็วางเลยก๊อปสูตรมาทีนี้เราบอกว่า ถ้าอะไรลูกถ้าอะไร ถ้า ช่องยอดขายมันมากกว่าห้าให้ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องเอาอะไรลูกเราอยากรู้จำนวนเงินใช่ไหมเราก็ต้องเอา ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปคูณกับยอดขายนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอาเปอร์เซ็นต์เนี่ยไปคูณกับยอดขายคูณกับยอดขายคือช่องอะไรช่อง B นี้เหมือนเดิมอ่าแต่ถ้าน้อยกว่าเราก็ต้องไปคูณกับช่อง B นี้เหมือนเดิมนะครับ บี สาม นะฮะเป็นแบบนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวพี่ enter ก่อนนี่ enter ได้มาแล้ว ศูนย์จุดสี่ห้า บาทนะครับง่ายไหม ง่ายเนาะ นี่เป็นแบบนี้เห็นไหม เราก็เหมือนเดิมดับเบิลคลิกลูกอ่าจะได้แล้วเห็นไหมยอดขายถ้าขายได้เก้าชิ้นได้ ศูนย์จุดสี่ห้า ถ้าขายได้เจ็ดชิ้นได้ ศูนย์จุดสามห้า เห็นไหมจำนวนเงินนะครับได้แล้วนะอ่ะลองรวมซิ total ซิ total ทำไงลูก total ทำไงคลิกตรงช่องสุดท้ายแล้วไปที่เมนูไหนมุมบนขวามือผลรวม enter นี่ รวมค่าคอมที่ต้องจ่ายก็คือ หนึ่งจุดหกหก เห็นไหม หนึ่งจุดหกหก นะครับ หนึ่งจุดหกหก นะฮะ ได้ไหมครับถ้าได้แล้วก็ถ้าหลักสูตรนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเราจะไปในเรื่องของถัดไปนะครับผม